อุ้ย ตัดเล็บละ
ต้มไว้กิน เห็ดนี้ตอน สวัสดีครับ
วันนี้น้าอายกับ
กับ <laughs> เจ้าของ
คือหมอนี่ไหม
เจ้าของเพื่อน
หมออะไรนะ หมอไวนินอะ
ไม่นี่นะ
สุนินกับเจ้าของบ้านจะ
กับเจ้าของบ้าน
กับเจ้าของ
พาทุกคนมากิน
หมูกรอบ
หมู
อือหือ
วันนี้เราจะแบบว้าว
โอ้มือสั่นมือสั่น
โห ค่อยบ่ได้อยากโฆษณาหลานค่อยเด้อ ถ้าไผได้แล้ว
เดี๋ยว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  อือหือ
โอ้เสียง อุ
อืม้
ย ตัดเล็บละอายฉันเพอ ว้าว
หนาโพดบ่วะตามเถอะ
เออนาโพด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จีน อ้วนหลา
ผ่าครึ่งผ่าครึ่งเอา
อุ้ย
นี่แบบไผเบิ่งคลิปนี้ตอนค่ำมันคือตาย บอกเลย
กินขนมตอนนี้หนูก็สิตายแล้วคือกัน
อยากวะ เอา
ไผเบิ่งคลิปนี้ตอนค่ำนี่คือตายอ่ะบอกเลย
ตัว โบ กินข้าวเหนียวมะม่วงหมดนะเขาอิ่มแล้ว
นี่
เจอละ
โบเมทำอะไรบอกว่าเฮาอิ่ม เห็นไหม
อร่อย
ตากล้องตากล้อง
ต้อง
ตากล้อง
อืม
น้ำจิ้มอ่ะประเทศเป็นละ น้ำจิ้มสีดำละ
มันจุยเสีย ต้มไว้กิน เห็ดนี้ตอนดึกๆคงบ่ทัน บ่ฮอด เว้าก็เว้าหนาโพดผ่าครึ่งเอาจังได้พอดี
เอาเผ็ดไหมคะ
พอดีเลยค่ะ
พอดีเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ค่อยอยากเปิดร้านขายส้มตำนะค่อยมักตำส้มตำแต่ค่อยตำบ่แซ่บแต่ค่อยมักเฮ็ดอ่ะนะคือเป็นเมนูเดียวที่พยายามนะโบ เมนูอื่นก็คือแบบบ่แซ่บกะแล้วแต่แล้วคือบ่ได้อยากพยายามดุแต่ว่าส้มตำนี่ เครียดตำจนมันแซ่บ ปลาร้าดีปลาร้าอร่อยต้อง
KPP ใส่ไปเลยจ้าไปเลย
เท่านั้น ปลาร้าของ
KPP
บ่ใส่เด้อผงนัวเด้อ เพราะใส่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โอ้ย
เพราะว่าไปแดกน้ำนัวอยู่แล้ว
มา ตามสองรอบบ่ฮะ เนาะมาสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง
ค่ะ ป้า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 
หอมบ่ปลาแดกก่อย หอมเนาะ อร่อยมาก คำเดียว
รู้เรื่อง
อันนี้ตามให้ค่อยเด้อจ้ะ ตามให้น้องมา อีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ หมูกรอบมันกินแต่มันก็เลี่ยนนะโบเนาะ
ค่ะ
ต้องกินกับส้มตำจังได้ มันนี่บ่เผ็ดเลยจ้ะสีสันก็ไม่น่าเผ็ดใช่ไหม หมูกรอบ กับส้มตำเจ๊ ไอ เข้าไปอ่ะ นี่เป็นหมูกรอบของเชฟเห็นเราแล้ว เห็นแต่มือกับหัวเราเห็ดกินแซ่บของหลานนะคะน้ำจิ้มเพิ่นก็เฮ็ดให้นะคะ เพิ่นบอกจะให้น้องโบเลยเอาเอง
อะอย่างงงเฮ
อร่อย มันต้องมาทางนี้พอนายบอกเจ้า
กลางไว้
โบกับเจ้า
แม่
อืม
เห็นปะ
เห็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
เธอก็จิ้มก่อน จน แค่
แอมลือ
แอมเลอะสนายเลย
<laughs>
ส้มตำได้อยู่ เปอร์เซ่กินส้มตำ
เบาเข่าอะ เข่า
มีนะ
บ่พอ
มี
บ่พอเขาอะ
ฮะ
บ่พอเขา
เพิ่นอยากกินข้าวอะ ห้องน้องโบใช่ไหมนายบอกกิน
บ่
ได้อยู่นะเนาะ ไอเลิศแล้วบอกว่ากินเลยเพิ่งกินอยู่บะ ไอเลิศแล้วบอกว่าคอยเบิ่งจากการหว่านแหแล้วคอยหูแล้วว่าเป็นอย่างมันขาด บ้านเมืองเขาจะมุดไปเอาปลา คอย เอาตีน ดึงแห พักไปยาย
ระดับนี้แล้ว
ต้านโควิด กินอะไร เศร้าไว้คือข่อยเนี่ย เป็นมือหนึ่งเศร้าเลยได้ข่อย
จะเป็นคนร้อน
แซ่บ เพิ่นน่ะกินหลายๆได้เลยเพิ่นยังเป็นเด็กน้อย เมน้องทีมบ่ได้เพราะว่าน้องทีมบอกว่าเมเราบ่มักกิน บ่เราบ่มักกินฮะ
ฮะ เรา บ่ค่อยอยากกินของที่เราเฮ็ดกิน
เพราะอย่างมันแซ่บเพราะ
เศร้า เรามันแซ่บโพดเราย้านเราเฮ็ดแซ่บกว่า เราเลยบ่ค่อยมัก
คนละรสชาติบ่ พ่อใหญ่ก็ขึ้นฮอด คนทางนี้ก็ขึ้นฮอด ไปทางผมบ่ได้นั่งกินมื้อนี้เด้อบ่ นั่งกินผู้เดียวได้ พ่อใหญ่เราก็สิเข้าแค่มา สวัสดีครับพี่น้องจ๋า กลับไป แซ่บๆครับถ้ามีเวลาแบบว่า หมักน้ำส้มสายชูอย่างมันนี้แห้งสีกรอบกว่านี้นะ มันปะ
แม่น
อร่อยปะ ไล่วัดดีขนาดเลย
ฮะ
ไล่วัดดีขนาดหอมเลย ทำเป็นวัดเลย
จมูกโล่งเลย
เออ
อืม ตอนแรกเขางงอยู่ ไรหวัดดี อีหยังไรหวัดดี ไล่หวัดได้ดี
ไล่วัดได้ดี เจ้าของ ภาษาคือเฮาเนี่ย ยังบ่เข้าใจกันเลยแล้วสิให้บ่แม่นเจ้าของภาษาน่ะ เข้าใจ แม่นแน่ จักทุ่มแล้วเนี่ย เราอยากกินแล้ว ฮะบ่ กินหลายๆจะได้อ้วนขึ้นเม็ดเนี่ย นอกจากเห็ดหมูกรอบเห็ดยังแซ่บอีก อยากกินเมนูหนึ่ง เห็นคนจีนเห็นน่ะ
อ๋อแก้วนะ เอา ซาลาแมนเดอร์
นึ่งซีอิ๊วค่ะ เคยเห็นปะ
อะไร
หมูสามชั้นนึ่งซีอิ๊วค่ะ
ที่เขาใส่โซดานำนะ
จากสีคือนึ่งซีอิ๊วหรือสีมันสิเป็นสีน้ำตาล
แดงแดง เคยเห็นละใน TikTok ลองมาละ
ลองปะ
ไม่ยากเนาะยื้อ
ไม่มีอะไรยากปะ
คือว่านะแอเอนาอยากกินแจ่วที่คนจีนกินหลายๆนะ
มันจะบ่แซ่บอ่ะ
เป็นตาแซ่บอ่ะ อืม
อร่อยอยู่นะ เอากระถินอีกบ่ลูกว่าไม่ได้นะมาใส่ไป โรยใส่ปากเลย
อะไรมาขนาดนั้น
เออเกรดเราคือเหนียวไว้แท้ละ
เป็นหน้า เลยหน้า น้ำประปาเรา อร่อย แซ่บเลยนะ
ค่ะ
บ้าละสังเกต
อร่อยนะคะ บ่คือจังเลย
กินพอดีพองามเพราะว่าด้วยความที่เราก็อายุจะ40แล้วกินเยอะก็ไม่ดีเด็กน้อยพวกนี้เขากินกับพอได้อยู่เนาะเฮาผัดเดี๋ยวก็สิเป็นไขมันอุ่นต่ออุ่นตาดกับสิบดีต่อร่างกายนะคะกิน แค่หายากสำหรับวันนี้อายและลูกของเขาก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
มา